น่าสงสารมากนะคะ มีคนเอาหมามาทิ้งเป็นพิตบูลนะคะ
อืม เอา
ตัวใหญ่ด้วยน้ำหนัก
อื
ห้าสิบ กิโลนี่เท่ากับดิฉันเลยนะคะ
ม ครับ
ไปทิ้งไว้ให้มันโอ้ยอดอยาก อิดโรย ดูในสภาพที่ไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ อยู่ข้างทางในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ แถวแถวซอยหกราชอุทิศค่ะ
อ๋อ มันป่วยเหรอ
ไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่าแต่มันโซมากเลยคือ
โอ
ค้งจะหิวหรืออะไรก็ไม่รู้
อาจจะมีอาการป่วยอะผมว่านะ
เหนื่อยขาดน้ำค่ะ
เออ
น่าจะไม่ได้กินน้ำไม่กินอาหารมา แล้วรูปร่างเนี่ยผอมอย่างเห็นได้ชัดตามตัวก็มีแต่เห็บหมัดกัดกินเลือดจำนวนมาก
นั่นน่ะสิ ถ้าเขาผอมโซขนาดนี้เขาน่าจะป่วยไหม
อืม
หมาส่วนใหญ่ก็ ต่อให้ไม่มีเจ้าของเนี่ยมันก็ตะเวนกินบ้านนู้นที่นี้ที่นู่นที่นี่ใช่ไหม
หากินได้ เออแต่นี่เขาถูกเลี้ยงมายังไงก็ไม่รู้ว่าเห็นไหมมีโซ่อยู่ค่ะ
เออ
เป็นไปได้ว่าหากินไม่เป็นแน่เลยเนาะบางทีน่ะ เจ้าของเลี้ยงอย่างดีอ่ะ หรือหลงมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
เออ
อันนี้ยังไม่ชัดเจนว่า
เนี่ยแกป่วยแน่เลยแกเดินไม่ได้อ่ะ
ทิ้งหรืออย่างไรแกนี่คือเรียกใคร
หมายถึงหมาน่ะ
โอ้เรียกสมอง
เออ
ค่ะ
แกอาจจะป่วยก็ได้นะ
แกอาจจะป่วย
ฮะ
โอ้ ชาวบ้านก็เลยแจ้งนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะ ทางทีมงาน The Hope สงขลานะคะ ร่วมกับเทศบาลนคร หาดใหญ่ค่ะก็ช่วยเหลือนะคะ
อืม
โดยการนำไปตรวจอาการเพื่อรักษานะคะ ก็พบว่า โอ้โห เขามีอาการอ่อนเพลียมาก แล้วก็มีเห็บหมัดเต็มตัวเลย
อืม อืม
ค่ะ แล้วค่าของเลือดเนี่ย ค่าเม็ดเลือดแดงต่ำมาก
อื
ต้องให้สัตวแพทย์ดูแลนะคะ
ม
ก็จะต้องรักษาไปจนกว่าจะแข็งแรงแล้วค่ะ
ครับ เออ
และก็ทราบว่า
อ้าวนี่ไง
เห็นไหมยืนได้ละ โอ้โห
โอ้เดี๋ยวดูกระเพกกระเพกเหมือนเดินบาดเจ็บอะไรมา
เป็นพิตบูที่ ขาไม่แข็งแรง
เออ
ค่ะ ตอนนี้มีคนใจบุญติดต่อมาแล้วนะคะ ว่าจะขอรับไปเลี้ยง
โอ
หลังจากหายป่วยแล้วนะคะ
้ ครับ
ก็ตั้งชื่อให้ใหม่ค่ะ ชื่อว่าน้องฟลุก
อืม
อื มน้องฟลุกนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ฝากบอก อุ้ยดูเห็บ อุ้ยขนลุกเลย
อุ้ย อะไรจะมากมายขนาดนั้นครับ
อุ้ย โอ้
โอ
เห็บและห้มัดใช่ไหมพี่กำภูอันนี้เขาเรียกหมัดเนาะ
ย โอ้ย
เห็บจะตัวใหญ่ หมัดจะแล้วแล้วทำไงอะ
โอ้โห
เขารักษายังไงให้กินยา ใช่ไหมคะ
ก็เขามียาแก้เห็บหมัดให้หมาอยู่นะ
อืม
คือปล่อยให้น้องอยู่ในสภาพนี้ก็ตายพอดีอะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ใครก็ตามนะคะ ที่เลี้ยงแล้วพอเขาไม่น่ารักเขาแก่ตัวมาหน้าเปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไปทิ้งถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
อืม
ตามพระราชบัญญัติแหมเกี่ยวกับสุนัขเกี่ยวกับสัตว์สัตว์เลี้ยงนี่แหละค่ะ มาตรายี่สิบสาม
อืม
นะคะ ผู้ใดละทิ้งสัตว์ที่ตัวเองดูแล ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอัตราโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะ
ครับ โอ้โห เนาะเลี้ยงเขาก็ดูแลเขา
อืม
หรือไม่ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะประกาศหา
อืม
นะครับ ใครที่เขาอยากจะได้ไปเลี้ยง
ใช่
ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เขาเรียกว่าหาบ้านใหม่นะ หาบ้านใหม่ให้น้อง
อืม นะ ก็มี มีคนที่มีจิตเมตตาอะไรสงสารอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อ เจ้าของอาจจะมีปัญหาในชีวิตอาจจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีคนที่จะเลี้ยงต่อหรืออะไรยังไงก็
อืม
จริงๆก็ แจ้งต่อสาธารณะได้เช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ